สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ แม่นิจะมาเข้าครัวนะคะ เพราะว่ามีไก่โออยู่หนึ่งตัว นี่ไก่บ้าน ผิวสวยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเผาให้มันเกรียมๆ เมนูอะไรมารับชมค่ะ อุ้ยชุบ ย่างไก่ย่างไก่หอมๆ ย่างไก่ย่างตะไคร้ให้หอมๆ คือคนเหนือเนี่ยเจ้าป้าเปิ่นจะยะไก่เนี่ย เปิ่นต้องเผาหนังก่อน เผาหนังให้มันเกรียมๆหอมๆ ก็เหลืองเหมาะขนาด นะคะ เผาเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวจะไปจัดการแยกชิ้นส่วนก่อน พี่นนท์จะกินเมนูอะไรนะ พี่นนท์กินเมนูอะไรลูก ทำเมนูอะไรดีคะท่านผู้ชมเสร็จแล้วนี่ค่ะ แยกออกมาก็เป็นแบบนี้ น้องนนท์บอกจะกินไก่ย่างเกลือ งั้น เอาอะไรย่างให้ลูกดีเหรอ เอาส่วนอกย่างไหมเนาะลูกเนาะ กินอกไก่ย่างดีกว่า ป้ามาแล้ว ป้าเขาปิดเทอมแล้ว โรงเรียนลูกหนูปิดไว อยู่อัสสัมชัญนะจ้า ปิดไวเปิดไวโรงเรียนเนี้ย ทำไก่ย่างให้ลูกก่อน ว่าจะทำ น้ำสูตร น้ำหมักอยู่เนี่ยป้า
ทำน้ำหมักเหรอ
ยังไม่มีเวลาทำเลย
ดีนะเพราะว่า ต้องใช้ปุ๋ย
จ้ะ
อันนี้ลูกชายฉันก็ทำให้อยู่
รอ
ไม่ใส่ปุ๋ยเคมีทุกอย่าง ฮอร์โมนให้ด้วยนะ
หนูเตรียมเปียกอะไรนะเปลือกไข่
ฮอร์โมนก็งามใช่
ใส่เปลือกไข่เตรียมอะไรไว้ อุ้ย อ้าวไม่ได้เปิดหน้าบ้านเหรอ ที่น้องนนท์ตื่นออกมากินวิตามิน กินวิตามินยัง
ตีเรื่องอยู่ไหน
อยู่ในแก้วลูก โอ้หอมไก่น้องนนท์ นี่จ้ะ ใบมะกรูด ข้างบ้านเรางามงาม เดี๋ยวจะเอาไปให้หลานที่เชียงรายนะคะ สมบัติเก่าน้องนนท์ สมบัติเก่าน้องนนท์ นี่อีกสมบัติเก่าน้องนนท์เดี๋ยวจะเอาไปให้หลานที่เหนือ อบไก่ ไก่อบเกลือน่ากินจังเลย อุ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน มองไม่เห็นที่คีบ บ้านเราก็ย่างเตาถ่านเลย มันถึงจะแซ่บ แต่อันนี้ก็ดีนะ มันรีดมัน ตั้งหม้อจนน้ำเดือดแล้วผักยังไม่โอเคเลย เดี๋ยวเอาไก่ไปลงก่อนเนาะ ควันขึ้นละ เดี๋ยวรอแป๊บเดียว <coughs> โอ้ยชิวชิว ชิว ลืมกดกล้องวะนะ ใส่ลงไป เดี๋ยวใกล้จะสุกก็ใส่แหมหน่อย ร้อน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  หนูอยู่หลังบ้าน
เออ คุณเอามาให้ท่อนหนึ่ง คุณก็ตัดเป็นท่อนๆแล้วก็ดูว่าให้ตามันหงายขึ้น
เอาตามันหงายขึ้น
เออเอาตาหงายขึ้นเอาทางที่ ตาที่คว่ำเอาลงดิน คุณก็ชำไว้เดี๋ยวมันก็จะแตกหน่อ
อ๋อยังไม่ต้องลงดิน
ไม่เอาที่เอาลงดินนี่เอาใส่กระถางก็ได้
เอาช้ำไว้ก่อน
ให้มันลงดินไว้ก่อนมันก็จะไม่ตายอ่ะ
อ๋อ
เฮ้ยเหนื่อย
หนูทำกับข้าวหนูนึ่งไก่
อืม
นี่อบไก่อบเกลือ
เออมันสูงเกินไปแล้วต้นมันใหญ่มันหนักลมพัด
ไม่เกรียมหรอกเนาะ <laughs> เกือบ แต่เกือบ
ไม่เท่าไรกินได้
<laughs>
กรอบ
ไก่อบเกลือ เค็มไหม ชิมดูก่อน
ๆอืม
หิวข้าว อยู่ในบ้านกันสองคนไม่มีใครออกมาช่วยในครัวเลยเหนื่อย รอกินอย่างเดียว
อืม
ไม่เค็มเท่าไหร่ ซื้อไก่มาตัวนึงเมื่อวานเนี่ยเอานึ่งครึ่งนึง อีกครึ่งนึงไว้
ที่บ้านเขาก็ไปกันหมดอะเหลือเดี๋ยววันนี้ออยยังไม่ได้ไป
อ๋อ
ซักผ้าอยู่ไปส่งเมษา
อืม
อย่าลืมนะเอามาให้ท่อนยาวแค่เนี้ยคุณก็ตัดเป็นท่อน
นั่นแค่คืบก็ได้เนาะ
เออแค่คืบก็ได้แล้วก็คุณก็ดูว่าตามันหงายขึ้นแล้วก็เอาทั้งโคนมันน่ะจุ่มดินไว้
จ้ะ หนูจะเอาเรียงไว้ตรงนี้
เออแล้วเดี๋ยวมันก็จะแตก
ระวังเดินดีๆเหรอย่าเอ้ย
เออมันแตกใหม่ๆก็ต้นมันก็สวยนะเล็กๆอ่ะ
ปลั๊กอยู่ไหนจ๊ะ
เสียบปลั๊กแล้วก็เอาแก้วมาลอง
เออแก้วอยู่นี่ค่ะ
อ๋อ
อันนี้คือแก้วของเขา
อ๋อ
นี่คือแก้วของเขา
แล้วก็เทใส่แก้วกินของเรา
จะ มีระดับน้ำ
อืม
แต่หนูจะกินแค่เลข2ต่อน้ำ1ต่อน้ำ1ขีด อันนี้จนถึงเลข3
โอ้ยแม่งงตายห่าแบบนี้
แม่ชงไม่ได้นะ คือน้ำหนึ่ง กาแฟก็ประมาณหนึ่งหรือว่าครึ่งค่อนก็ได้เร็วอ่ะ พอเสียบน้ำปุ๊บแป๊บนึงมันก็จะไหลออกมาละ
อืม
อันนี้กาแฟดอยช้างกาแฟอาราบิก้า 100%สดจากไร่
กาแฟดอยช้างมาจากเชียงราย แม่ แม่เคยผ่านไปเชียงรายแล้วแวะกินกาแฟดอยช้าง
เนี่ยเขาบอกว่าให้หนูไปทำรีวิวโรงคั่วเขาด้วยนะ เดี๋ยวหนูไปเหนือวันที่1นี่ อีกตั้งเดือนหนึ่งเนาะ1 พฤษภา เนี่ยมันจะไหลลงแล้วนะพ่อ
เนี่ยนนท์กินอันนี้อ่ะ
ไม่ พ่อเอาอันนี้ไปหนูเอาไปข้าวเหนียว
อ๋อไก่ย่างไปไป
ไก่อบเกลือเอาไอ้ซอสฝาเขียวไปด้วย
ย่า ย่ากินข้าวยัง
ไม่เอา
และถ้ากินเสร็จก็ต้องล้างเลิงลำบากอีก
ไหน
เนี่ย
ก็เทใส่แก้วเลย
แก้ว แล้วแก้วมันก็เราก็ต้องล้างจะปล่อยทิ้งเลย
ก็ล้าง
เออฉันก็ว่า มันชงสบายกว่าวะ
แล้วชงยาบอกว่าชงสบายกว่า
เออ
ฉีกแล้วก็เทใส่แก้วใช่ไหม
เออใช่แล้วก็ชงไปเลย ไม่ต้องมานั่งล้างไม่ต้องมาเสียบปลั๊กไม่ต้องมา
<laughs> น้ำกาแฟเข้มข้น
ลงแล้วนะมันลงแล้ว
หนูก็จะใส่น้ำตาลกินก็เป็นกาแฟดำ
เออเขาว่ากินกาแฟดำไม่ใส่ไอ้ผงไอ้อะไรนะ
ครีมเทียมหนูไม่ใส่
ครีมเทียมเขาว่ากินไม่อ้วน
หนูไม่ใส่ใส่น้ำตาลไปสักช้อนหนึ่งพอแล้วก็บางทีก็ใส่นมจืดอะ
อืมเออลูกสาวแม่ก็บอกแม่ไม่ให้กินกาแฟให้ไปซื้อนมสดมากิน
นมจืด
ไอ้นมสดอย่างกระป๋อง
นมชมพูให้น้องนนท์จ้าแล้วของแม่กินลาเต้ นมชมพูมาแล้วค่ะ อ่ะ
เฮ้ยนนท์อะไรเนี่ย
นมชมพู ของแม่จะเป็นลาเต้ แล้วแม่เช็ดแล้ว ดูดหน่อย อร่อยมากเลยลูก มาดูไก่นึ่งเราดีกว่าค่ะแทนท่านทรานโอ้ พ่อหน่อยหิวแล้ว ตับอยู่ไหนตับตับตับ เป็นยังไงพี่น้องแซ่บบอโอ้ ทำน้ำซุป เพราะน้ำไก่มันลงไปข้างล่าง
12,000 บาท
เห็นไหม น้ำไก่มันลงไปข้างล่างนี่ ก็ปรุงสักหน่อย ไปนี่คือน้ำซุปนะคะน้ำซุปนี่ปรุงเรียบร้อยแล้ว ไปกินข้าวกันค่ะ ก็ฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะถ้าไม่ชอบก็ผ่านนะคะก็บ้านเราก็มีแต่อาหารเหนือเหนือค่ะวันนี้เสนอเมนูไก่นึ่ง ทรงเครื่อง เอาน้ำจิ้มก็แซ่บน้ำซุป แม่จะทำศาลาตรงนี้ให้เอาไหม พ่อจะได้มีที่จอดรถพรุ่งนี้ ธรรมชาติดีมากเลยได้ยินเสียงนกร้องนู่นนั่นนี่บ้านเรา ร่มเย็นดี
สายยางอ่ะ